น็อกคู่ต่อสู้ตลอด
ค่ะ
ฉะนั้นจะเก่งที่เวทีภูธรแต่พอเข้ามาในกรุงเทพเนี่ยมันคนเก่งๆมาเยอะมาอยู่ตรงนี้ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นมัน
คู่ต่อสู้มันหลากหลายเกิน
หลักเยอะครับ
ไม่ไหว
ไม่ไหว
ก็เลยเบนเข็มไปเป็นมวยสากล
จริงๆแล้วมวยสากลเนี่ยผม ไม่ได้ตั้งใจชกนะ
ทำไมอะคะ
หมายถึงว่าซ้อมมวยไทยอยู่ดีๆเนี่ยคุณนิวัฒน์ผู้จัดการหรือโปรโมเตอร์จัดที่เวทีมวยราชดำเนินวันนั้นบังเอิญว่ามวยสากลเพราะว่าจะมีมวยสากลประกอบรายการอยู่คู่หนึ่งแต่บังเอิญว่าคู่ต่อสู้ไม่มา
ค่ะ
ได้โอกาส
เลยเสียบเลย
คุณนิวัฒน์เลยจัดเข้าไปเสียบเลยครับ
ค่ะ
ผมก็เลยไปชกแทนเขา
อ๋อ
แม้ปรากฏว่า
เกิดเลยงานนั้น
เกิดเลยหมัดผีบอกศอกผีสูงหลับหูหลับตาชกน็อกคู่ต่อสู้เป็นไง
ทีนี้เลยเป็นดาวรุ่งเลย
มีแววเลยก็คุณนิวัฒน์เห็นแววเลย
ค่ะ อ๋อ
ต่อไปนี่ว่าจะให้ลือชกสากลตลอดเลยน่านเห็นไหม
อ๋อ
ก็เลยได้มาตั้งแต่นั้น
ก็เลยเบนเข็มมาทางนี้แล้วปรากฏว่ามาถูกทางด้วย
ครับ โอ้โหมาถูกทางเลย
ค่ะทีนี้พรสวรรค์อย่างที่คุณเขาทรายบอกไปในช่วงแรกคืออะไรคะพรสวรรค์ในตัวเอง
ครับ พรสวรรค์คืออะไรครับคือพระเจ้าสร้างมาให้เราหมัดหนัก ฉะนั้นการเป็นนักมวยหมัดหนักนี่ใครจะมาลอกเลียนแบบให้หนักเหมือนผมก็ไม่ได้
ไม่ใช่ผ่านทักษะการฝึกฝนมาเหรอคะ
ไม่ใช่ฮะฝึกฝนยังไงต่อให้ถ้าไม่หนักมันก็ไม่หนักครับ
อื
นี่คือพระเจ้าสร้างมา
ม
แล้วก็มาฝึกฝนเสริมการชกให้ถูกวิธี
ลีลา
ลีลาครับ
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
นั่นแหละ
ฉายาซ้ายทะลวงไส้นี่
ทะลวงไส้ครับ
ใครเป็นคนตั้งให้คะ
จริงๆแล้วสื่อมวลชนมากกว่าครับเป็นคนตั้งให้ครับ
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าชอบทะลวงไส้คู่ต่อสู้แล้วชอบต่อยท้อง ชอบต่อยท้องคู่ต่อสู้แล้วนอกด้วยท้องนี่ก็บ่อยฮะ
ค่ะ อ๋อ
แต่บางครั้งมันก็มีคือจริงๆผมหน้าตาดีแล้วก็หน้าตาซื่อๆอย่างเงี้ยเวลาชกมวยผมฉลาดนะฮะ
ค่ะ
ไม่บื้อนะ
ยังไงคะยังไง
ก็เวลาชกเนี่ยคู่ต่อสู้คิดว่าแต่ซ้ายหนักอย่างเดียวผมก็มีขวาด้วยฮุกขวานอกคู่ต่อสู้เลยแล้วก็สามารถนับ
อ๋อ คือ ทำให้นึกไม่ถึงอยู่เรื่อย
นึกไปถึงอยู่เรื่อยว่าโอ้โห
บางทีวางแผนมาอีกแบบหนึ่งแต่ว่าขวาก็หนักเหมือนกัน
ใช่ใช่ ขวาก็หนักเหมือนกันครับ
เคยน็อกด้วยขวาไหมฮะ
มี
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
มีครับครับ
เลยทำให้ถูกใจแฟนๆไปหมดเลยคือได้ทุกท่วงท่าอย่างนั้น
ครับครับ ครับ
นะคะทีนี้เนี่ยก่อนที่จะขึ้นชกทุกครั้งมีเทคนิคการเตรียมตัวเป็นพิเศษไหมคะ
จริงๆแล้ว เทคนิคไม่มีอะไรมากผมเป็นคนที่ขยันฟิตซ้อมฮะ ไม่รู้นะบางครั้งไม่มีรายการชกผมก็ซ้อม เพราะว่าเราซ้อมนี่หมายถึงว่าให้ร่างกายเราแข็งแรงอยู่ตลอดเวลา
มันจะอยู่ตัว
อย่าอยู่ตัวไม่ต้องไปรีบซ้อมไม่ต้องไปรีบโหมซ้อมอะไร
ไม่ใช่ว่าอาทิตย์หน้าจะชกแล้วโอ้ยฟิตใหญ่เลย
ใช่ จะชกแล้วโอ้โหรีบฟิตใหญ่มันไม่ทันหรอกครับ
ค่ะ
ผมนี่เตรียมตัวมา3 เดือน4 เดือนเอาละแม้กระทั่งปีผมจำได้ว่า2529นี่ผมป้องกันแชมป์ครั้งเดียวนะแต่ว่าผมซ้อมเป็นปีลองคิดดูสิ
โอ้
ผมซ้อมอยู่นะผมขยันซ้อมถึงไม่มีรายการผมก็ซ้อมซ้อมจนกว่าจะได้ชก ไม่เป็นไรครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า นั่นนี่คือการที่เราให้ ของเรามี ถึงได้รับชัยชนะมาตลอดไงฮะ
มีวินัยในการฝึกซ้อมมากๆแล้วมันไม่หายไปเหรอคะชีวิตวัยรุ่นในช่วงหนุ่มๆอ่ะ
มีวินัยการในการฝึกซ้อมครับผม
ซ้อมตลอดเวลาดูแลสุขภาพร่างกาย
มันก็เป็นนักมวยอยู่แล้วใช่ไหมรุ่นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ฉะนั้นก็ การฟิตซ้อมมันก็สิ่งสำคัญจริงๆแล้วแม่ตอนนั้นแม่เคยนะผมชกครั้งแรกเนี่ยผมสะบักสะบอนกลับไปบ้านเนี่ยแม่เนี่ยเคยทายาหม่องให้โอ้ ผมก็บอกแม่ว่าแม่เอ้ยผมไม่ไหวแล้วไม่เอาแล้วเจ็บจังเลยแต่แม่ทายาหม่องให้บอกว่าลูกเอ้ยคิดจะเป็นนักมวยนะต้องซ้อม ต้องวิ่งต้องฝึกเห็นไหมฮะหลังจากนั้นเชื่อไหมฮะแม่ผมปลุกตี 5:30ทุกวันให้วิ่งให้ซ้อมช่วงสมัยวัยรุ่นนะ
อ๋อ
ดังนั้นก็ไม่มี ซ้อมพอซ้อมเสร็จก็ไม่มีโอกาสได้เที่ยวครับ ได้เที่ยวกับเขาแล้วครับ
น่าแปลกนะคะจริงๆแล้วพ่อแม่เห็นลูกเจ็บแล้วบอกไม่ไหวแล้วก็อาจจะเชียร์ให้ไปทำอย่างอื่นซะ
ใช่แต่นี่แม่สนับสนุนครับ
แต่นี่แม่ สนับสนุน
ครับคอยให้กำลังใจ เพราะแม่ก็ชอบมวยอ่ะ แม่ชอบมวยตอนนั้นผลกิ่งเพชรตอนลูกเกิดมานี่ขวัญใจเขาเลยผลกิ่งเพชรสมัยนั้นผมเกิด2502พอดีผลเป็นแชมป์โลกพอดี
อืม
ครับ
อ๋อก็คือแรงบันดาลใจที่ทำให้เป็นนักมวยกันทั้งพี่ทั้งน้องทั้งฝาแฝดเนี่ย
ครับ ครับ
มาจากแม่ด้วยส่วนหนึ่ง
ครับผม
ที่บ้านก็เลยเป็นกำลังสำคัญ
ทำ กระสอบทรายไม่ต้องซื้อใช้ถุงปุ๋ยครับใช้ถุงปุ๋ยสมัยก่อน
ทำยังไงคะอ๋อ
<laughs> ใช้ปุ๋ยใส่อะไรขี้เลื่อยแล้วก็พวกเศษผ้าแล้วขี้แกลบอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
โอ้ใส่
แบบบ้านๆเลยเนี่ยนะเตะไปตามมีตามเกิด
เตะไปตามมีตามเกิดครับ ไม่ทีแรกที่ไม่ทำให้ตอนแรกก็ต้นกล้วยครับล่อของแม่ลาบไปหมดตอนหลังแม่เลยทำให้ไง
<laughs> สถิติการชก 48 ครั้งชนะ 47 แพ้ 1
ฮะ
แล้วก็ในบรรดาที่ชนะ 47 ครั้งเนี่ยนะคะท่านผู้ชมปรากฏว่าเป็นการชนะน็อกถึง 41 ครั้งโดยส่วนตัวแล้วพอใจสถิติตัวเองไหมคะ
พอใจฮะ
ค่ะ
ฝรั่งเห็นสถิติยังฝรั่งยังทึ่งเลยว่าโห
อืมทำได้ยังไง
คุณน็อกไปได้ยังไงเนี่ย40
อ่ะ
กว่าครั้ง
ค่ะ
ต่อยแค่40 กว่าครั้งแต่คุณน็อก40 กว่าครั้งเนี่ยหมายความว่าไงเนี่ย
ค่ะ
ฝรั่งยังทึ่งเลยฮะตอนที่ไปรับรางวัล
ค่ะ
Hall of Fame อะ
ค่ะ
โอ้โหเขาบอกสถิติดีมากเลย
แต่ก็เลยสงสัยว่าแล้วแพ้แค่ครั้งเดียวอะความพ่ายแพ้ครั้งนั้นเนี่ย เกิดจากอะไรเล่าให้ฟังหน่อย
ความไม่แพ้นั้นเกิดจากว่าผมประสบการณ์น้อย คือต่อย5 ครั้ง5 ครั้งก็ชิงแชมป์ของเวทีราชดำเนินนะ ประสบการณ์น้อย คือต่อยไป5 ครั้งแล้วชิงแชมป์เลยเนี่ยมันยังน้อยมาก ก็เลยไปพ่ายแพ้แต่ว่าความพ่ายแพ้ครั้งนั้นผมไม่ได้เจ็บตัวนะแต่ว่าคู่ต่อสู้กับเจ็บมากกว่าผมอีก
เหรอคะ
ต่อยหน้าตาแตกเละเทะ เพียงแต่ว่าผมอาจจะเรี่ยวแรงอาจจะน้อยกว่าแล้วก็
อืม
ประสบการณ์น้อยกว่าฮะ
ค่ะ
ฮะ
ก็เลยเป็นความพ่ายแพ้ที่ผลักดันให้ต่อไปเนี้ยไม่แพ้อีกแล้ว
ก็เลย ไปแพ้ครั้งแรก ต่อไปก็พูดในใจเลยต่อไปนะจะไม่แพ้อีกแล้วเอาใหม่ฟิตซ้อมใหม่
ตอนที่รุ่งเรืองอยู่ขีดสุดเนี่ยได้รับกำลังใจจากแฟนๆยังไงบ้างคะเพราะว่าคือคุณเขาทราย
ครับ ครับ
กาแล็คซี่เนี่ยนะท่านผู้ชมไม่ใช่เป็นขวัญใจเฉพาะแฟนมวยแต่เขาสร้างปรากฏการณ์ในสังคมไทยให้คนที่แม้จะไม่ชอบไม่รู้จักการดูมวยดูไม่เป็นเนี่ย ก็เชียร์แล้วก็เป็นแฟนกันทั้งประเทศเลยตอนนั้นกำลังใจเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ โอ้โหมันบอกไม่ถูกครับมันพลังเหลือเฟือเวลาจะ
มันมีอะไรที่ประทับใจบ้าง
ประทับใจก็ถึงว่าไปที่ไหนก็คนรู้จัก
ค่ะ
ขอลายเซ็นขอถ่ายรูป
ค่ะ
แม่คนหน้าตาดีครับ ไปที่ไหนก็อย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นส่วนที่ภาคภูมิใจอย่างหนึ่ง ฮะ
และยิ่งพอเป็นแชมป์โลกทั้งพี่ทั้งน้องด้วยเนี่ย
เป็นน้องนี่
ก็ยิ่งสร้างสถิติสำคัญใหญ่เลย
คู่นี้นะเป็น เข้ากินเนตบุ๊กเลยนะฮะเพราะว่าเป็นคู่แฝดคู่กันในสมัยเดียวกันนะ
Guinness Book of Record ค่ะค่ะ ค่ะ
ยังไม่มี
โอ้เลยเป็นคนไทยที่เป็นนักมวยฝาแฝดแล้วก็ได้แชมป์โลกทั้งคู่ลง Guinness Book
ครับ
พ่อแม่ภูมิใจมากเลยทั้งนั้น
พ่อแม่ไม่ทันได้เห็นครับ
อ๋อเหรอคะ
เสียไปเสียแม่ไม่ทันได้เห็น
ค่ะ
แม่ไม่ทันได้เห็นเป็นแชมป์โลกแล้วก็ เหลือพ่อที่ คอยแก่แล้วก็ไม่อยากจะพาไปดูนะก็ดูอยู่ที่บ้านเพราะว่าสุขภาพไม่ค่อยดี ฮะ
เวลาเชียร์ก็กลัวว่า
ก็ไปเป็นบางครั้ง
อืม
เวลากลัวก็กลัวแกจะช็อกเหมือนคนอื่นที่เคยดูผมอ่ะแล้วก็ ช็อกไปอ้าวเกรง
เกรงไปหมดเลย
ครับ
คุณแม่เสียก่อนที่จะได้เป็นแชมป์โลก
ก่อนที่จะได้เป็นแชมป์โลก
ถ้าท่านอยู่ท่านคงดีใจมากเลยนะคะที่สนับสนุนมา
โอ้โห ผมเคยนะผมเคยเอา
ตั้งแต่เล็กๆ เข็มขัด
เข็มขัดไปให้ แม่ดูว่า ลูกเป็นแชมป์แล้วนะแม่ อย่างนั้นเลยครับ
จนถึงวันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า อยากจะบอกคุณแม่ได้นอกจากเอาเข็มขัดแชมป์โลกไปบอกแม่แล้ววันนี้เนี่ยเลิกชกมา10 กว่าปีแล้วคนยังรักเขาทราย กาแล็คซี่อยู่เลยพี่เขาทรายอยากจะบอกแม่ยังไงคะ
ก็ มันนานมากแล้วนะ มีแม่เสียไปแต่ว่า ในใจผมยัง คิดอยู่ มันก็เป็นภาคภูมิใจอย่างหนึ่งว่า แม่ ปลุกปั้นลูกมาใช่ไหมอยากให้เป็นลูกเป็นนักมวยแล้วก็ประสบความสำเร็จ ประสบผลสำเร็จอย่างเดียวไม่พอคนไทยยังรัก แล้วก็เชียร์แบบสุดๆมันสำเร็จทุกครั้งครับเวลานึกถึงนี้
ถ้าคุณแม่ของคุณ Khaosai Galaxy ยังอยู่จนถึงณวันนี้ก็คงจะปลื้มใจภาคภูมิใจในลูกชายคนนี้เหมือนกับคนในสังคมไทยที่รักเขาคอยเชียร์เขาแล้วก็ภาคภูมิใจกับเขามาโดยตลอดนะคะแต่ว่าชีวิตบนสังเวียนผ้าใบถึงแม้ว่าจะจบลงไปแล้ว อะไรคือสิ่งที่เป็นคุณงามความดีที่เขาพยายามปฏิบัติตัวมาโดยตลอดแล้วก็มีอะไรที่อยากจะฝากบอกนัก